สวัสดีคุณผู้ชมแฟนข่าว The Reporter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยในความผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่บริเวณ ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับ ซึ่งเป็นจุด ที่วันนี้ทางกลุ่มเดินทะลุฟ้านะครับ จะมาทำกิจกรรมครับในเวลา สิบสี่นาฬิกาด้วยกันนะครับ โดยณช่วงนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปสำรวจบรรยากาศครับบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ริมคลองผดุงกรุงเกษมครับ รวมไปถึงแยกมิสกวันนะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าครับเจ้าที่ตำรวจนะครับได้มีการนำ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาตั้งไว้สองชั้นด้วยกันนะครับ บริเวณ ตรงทำเนียบรัฐบาลนะครับ และก็แยกมิสกวันนะครับ ซึ่งจะเดินทางไปยังกระทรวงศึกษาธิการครับ ซึ่งตอนนี้การจราจรบริเวณดังกล่าวก็ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ บอกว่าได้มีการปิดช่องทางการจราจรนะครับ เหลือเพียงแค่สองช่องทางเท่านั้น แต่ว่าการจราจรก็ยังคงดำเนินต่อไปได้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็นบริเวณ ตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ ริมคลองผดุงกรุงเกษมครับ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็ได้มีการนำ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ มาตั้งไว้ครับ บริเวณดังกล่าว โดยที่จะเห็นได้นะครับว่าณตอนนี้ทางตู้คอนเทนเนอร์ก็ไม่ได้ตั้งถึงขั้นแบบ ปิด ให้ไม่ให้ผู้คนได้เดินผ่านเข้าไปได้นะครับ ก็ยังมีการเว้นช่องว่างครับ เพื่อให้ผู้คน รวมถึงสื่อมวลชนนะครับ ที่จะมาทำข่าวก็ยังสามารถเดินเข้าไปได้อยู่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นลวดหนามหีบเพลงครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้ มีการนำลวดหนามหีบเพลงครับมาตั้งไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณของสะพานชมัยมรุเชษฐ์หรือว่า เลยไปถึงข้างตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ ซึ่งในช่วงเช้าครับเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ แล้วก็พร้อมคณะ รัฐมนตรีต่างๆนะครับ ได้มาถ่ายรูปในครม.สองทับสี่ ของพลเอกประยุทธ์นะครับ ซึ่งก็มีการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ อย่างมากเลยทีเดียว โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้บอกกับผมอีกว่าวันนี้ได้มีการนำหน่วยควบคุมฝูงชนนะครับ หรือว่าคอฟอครับ ทั้งหมด สามกองร้อยนะครับ ในการมาควบคุมสถานการณ์ครับ ตอนนี้ครับเรากำลังเดินเข้าไป ข้างในนะครับ ในบริเวณพื้นที่ของสะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับ ซึ่งจะยังเห็นได้นะครับว่าก็ได้มีการนำตู้คอนเทนเนอร์ครับมาตั้งไว้ครับ ซึ่งก็ได้ตั้งไว้ ยาวไปจนถึงบริเวณ ตรงถนนพระรามที่ห้าเลยนะครับ ขณะที่บริเวณด้านข้างนะครับของตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับก็ยังคงมีการตั้งจากตั้งนะครับลวดหนามหีบเพลงครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นลวดหนามหีบเพลงนะครับ ก็มีการตั้งตลอดแนวครับรอบ ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูบรรยากาศตรงบริเวณถนนพระรามที่ห้ากันนะครับ ซึ่งก็จะยังคงเห็นได้ว่ามีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะครับ มาตั้งไว้อย่างต่อเนื่องด้วยกัน ซึ่งจากข้อมูลที่เจ้าที่ตำรวจบอกมานะครับก็บอกว่าได้นำตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ โดยในแต่ละตู้คอนเทนเนอร์ครับเราจะเห็น โซ่ตรวนเหล็กนะครับซึ่งมีการห้าม ตู้คอนเทนเนอร์ไว้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในขณะที่ลวดหนามหีบเพลงนะครับก็มีการนำมาวางไว้เช่นเดียวกันนะครับใกล้กับตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆที่วางไว้นะครับ นี่เป็นบริเวณหนึ่งในจุดที่สามารถจะเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลนะครับก็ได้มีการนำลวดหนามหีบเพลงมาตั้งไว้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าก็มีการผูกโบสีดำนะครับ ไว้ตรงลวดหนามดังกล่าวด้วย เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงบริเวณแยกมิสกวันนะครับ เพื่อไปดูอีกหนึ่งจุด ของการ ควบคุมดูแลนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงชุดหน่วยควบคุมฝูงชนครับหรือว่าคอฟอนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ของกลุ่มเดินทะลุฟ้านะครับจะเริ่มต้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาด้วยกันโดย คุณทัชพงษ์แกดำนะครับหนึ่งใน แกนนำภาคีนิรนามนะครับก็ได้บอกว่า วันนี้ตั้งใจจะมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับโดยเชื่อมั่นครับใน มวลชนที่จะเข้ามาร่วมกันเปล่งเสียงนะครับ ในพื้นที่บริเวณทำเนียบรัฐบาล ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาหกนาทีแล้วนะครับ ใกล้ถึงเวลาที่กลุ่มเดินทะลุฟ้าจะมาทำกิจกรรมแล้ว นี้ครับเรากำลังเดินไปในจุดบริเวณแยกมิสกวันนะครับ ครับผมตอนนี้ครับเรามาอยู่บริเวณจุด แยกมิสกวันนะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนเมื่อช่วงแรกครับว่าวันนี้ก็จะ มีการปิดช่องทางการจราจรนะครับเหลือเพียงสองช่องทางด้วยกัน แล้วก็มีการนำตู้คอนเทนเนอร์ครับมาตั้งไว้บริเวณจุดดังกล่าวนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้าครับเริ่มทยอยมาตั้งร้านนะครับขายของแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับการจราจรบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับ จนถึงไปยังกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็บริเวณแยกมิสกวันก็ยังสามารถ ทำการจราจรได้ปกตินะครับ รถยนต์ก็ยังเคลื่อนตัวได้ปกติอยู่ แม้ว่าจะมีการปิดช่องทางการจราจรเหลือเพียงสองช่องทางก็ตาม สองช่องทางก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศครับบริเวณ ใกล้ๆกับทำเนียบรัฐบาลนะครับ ตอนนี้เริ่มมีมวลชนครับ ทยอยกันมาแล้วครับ เพื่อมาทำกิจกรรมของกลุ่มเดินทะลุฟ้าในวันนี้นะครับ
ได้ใช้ดนตรีนี้ อยากให้มันได้ใช้ดนตรีนี้
เดี๋ยวเราจะ ไปสัมภาษณ์นะครับกับ มวลชนนะครับที่มาทำกิจกรรมในวันนี้กันนะครับ โทษนะครับขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับจาก The Reporter ครับ จากครับผมครับ
สัมภาษณ์อะไรว่ายังไง
เกี่ยวกับการมาในวันนี้ครับ ครับผมครับ อยากอยากทราบถึงการมาทำกิจกรรมในวันนี้ครับคิดยังไงกับการทำกิจกรรมในวันนี้ครับ
คิดยังไงเหรอ ก็มาช่วยน้องๆเขาอะค่ะ เพราะเห็นน้องๆเขาเนี่ยโดนสลายแล้วก็นังสิ่งที่น้องๆเขาเรียกร้องมันเป็นสิ่งที่ปกติที่มนุษย์โลกทุกวันนี้ควรจะมี แล้วน้องๆเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นก็เมื่อน้องๆเขาถูกสลายแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มาช่วยเหลือน้องๆ แล้วก็มาเอ่อเป็นกำลังใจอะค่ะ
คือต้องการมาเป็นกำลังใจในวันนี้
อ่ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วยอ่ะมาเป็นมวลชนมันมาให้มาเพิ่มจำนวนให้น้องๆเขาอะค่ะ
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
เอ่อสมุทรปราการค่ะ
ก็คือมากันทั้งกลุ่มเลยสมุทรปราการ
อ่าอันนี้มาคนเดียว <laughs> แล้วมาเจอ
อ๋อมาคนเดียวมาเจอเพื่อน
อ่ามาเจอแล้วก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะมาคนเดียว
แล้วทางเมื่อวานนี้ที่คุณทัชพงษ์เองได้พูดเกี่ยวกับจุดยืนของกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นอ่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เห็นตามน้องเขาเลยค่ะเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายที่โหดร้ายแล้วปิดปากประชาชนไม่ให้ไม่ให้สามารถพูดหรือวิจารณ์ได้อะไรได้ซึ่งปัจจุบันนี้โลกมันเจริญขนาดนี้ปิดบังอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันควรจะถูกวิจารณ์ได้แล้วก็ควรจะเอ่อได้ได้รับการชี้แจงว่าไอ้สิ่งที่เขาวิจารณ์นั้นน่ะมันมีความผิดพลาดหรือว่ามีความกระจ่างตรงไหนเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็เพราะว่าเด็กๆเนี่ยต้องการให้เกิดความกระจ่างเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็มองตรงนี้ว่าการที่เด็กเนี่ยต้องการที่จะยกเลิกมาตรานี้เพราะว่าอยากจะให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เมื่อเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เราก็อยากให้มีการออกมาชี้แจงเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในระบบสังคมของเราต่อไปเพราะฉะนั้นไม่มองว่าเด็กที่มาเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำผิดแต่ประการใดค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงมวลชนที่อาจที่อยากจะเชิญชวนมวลชนหรือว่าฝากถึงมวลชนที่อาจจะยังไม่ได้มาในวันนี้ไหมครับ
ก็อยากจะเชิญมวลชนทุกๆคนเนี่ยมาร่วมกันเรียกร้องสิ่งที่ เป็นปกติสากลโลกก็คือสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็การเรียกร้องสิ่งที่เป็นพื้นฐานของชีวิตปกติเนี่ยให้ ให้น้องๆเขาประสบความสำเร็จค่ะ
ครับครับผมขอบคุณครับ ครับก็เป็น หนึ่งในมวลชนนะครับที่มาทำกิจกรรมในวันนี้นะครับซึ่งก็บอกว่าต้องการมาให้กำลังใจเด็กๆและเยาวชนนะครับ ที่ ได้แสดงออกจุดยืนทางการเมืองนะครับ ตอนนี้ครับเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งก็ วันนี้นะครับก็ยัง มีอย่างที่เรียนครับว่ามีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาตั้งไว้ครับ ในหลากหลายจุดด้วยกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณ ข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับก็มีการนำลวดหนามหีบเพลงมาตั้งไว้เช่นกันครับ ส่วนนี้เป็นบริเวณ ตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการนำตู้คอนเทนเนอร์ครับมาตั้งไว้บริเวณตรงนี้นะครับ ขณะที่การจราจรเองก็ได้มีการปิดเส้นทางในฝั่งขาออกนะครับ โดยต้องให้ประชาชน กลับรถในบริเวณข้างๆของกพรนะครับ ขณะที่ตรงนี้ครับเป็นส่วนของรั้วนะครับที่จะเอามากั้น ผู้ที่มาทำกิจกรรมในวันนี้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการติดตั้งหรือว่าตั้งแผงรั้วนะครับ ครับผมนั่นคือบรรยากาศนะครับบริเวณ ทำเนียบรัฐบาลสะพานสะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับคลองผดุงกรุงเกษมรวมไปถึงบริเวณแยกมิสกวันนะครับซึ่งวันนี้ทางกลุ่ม เดินทะลุฟ้าครับจะมาทำกิจกรรมในเวลา สิบสี่นาฬิกาด้วยกันนะครับ โดยอีกสักครู่ครับหากมีความคืบหน้านะครับทาง The Reporter ครับจะรายงานให้ทุกคนทราบด้วยกันนะครับช่วงนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ